เมื่อกี้ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย
จบแล้ว
เฮ้ยใครออกแบบคอสตูมมาเนี่ย
โอ้ขอโทษนะ
คิดเองอายเอง
นึกว่าตุ๊กแก
ถามดูไหม
ว่าทำไมอ่ะ
ว่าโอเคหรือเปล่า
โอเค you เปลี่ยนไปจากเมื่อ5 ปีที่ก่อนเอ้ย
เอาที่ก่อนไปยังไง
5 ปีก่อน
5 ปีก่อน โอเค
เฮ้ยแต่ว่า
ทำไม
ไอ้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตอ่ะมัน โคตรออเดิร์ฟเลย
ไม่ใช่ออเดิร์ฟเอ้ยมันคือออเดิร์ฟ
เดี๋ยวนะแสดงว่าที่แหกปากร้องคอแทบแตกนี่ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์
เพราะว่า ช่วงต่อไป
นั่นแหละ
ฟินแน่
ฟิน
หลายคนอยากให้เกิดขึ้นเมื่อตอน AF4 Restage แต่ขอโทษไม่มี
มันมาเกิดขึ้นที่นี่
ช่วงต่อไปไม่มีเขาอ่ะคือเขาก็อยากฟิน
พี่จะบอกว่า
ตอนแรก
ฝ้ายแกอย่าอยู่ในช่วงนั้นเลย
ทำไมอ่ะ
แกไม่รอดจากตรงนี้หรอก
ถ้าเกิดว่าแกอยู่ในช่วงนั้น แกอยู่ในช่วงถัดไปเนี่ยแกออกไปปุ๊บไม่พ้นสนามหลวง
เฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยอยากอยู่ช่วงต่อไปเพราะอยากร้องเพลงเดี่ยวตัวเองบ้างมือที่สามอะไรเงี้ย
ไม่ได้ รู้จักคำว่ากาลเทศะหรือเปล่า
โอเคไม่ต้องเป็นมือที่สามใครเพราะฉันก็มีของฉันเหมือนกัน
พูดตรงๆเลย
Are you okay? You okay?
ถ้าฝ้ายช้ากว่านี้ พี่จะสอยของฝ้าย
ขอโทษนะคะตั้งแต่ผอมนี่ค่อนข้างไว
เอาเป็นว่าก่อนจะเข้าช่วงต่อไปแค่ขอสามคำจากเราสามคน
อ่ะ
ขอสามคำ
อ่ะ
ฟินแน่แน่
ฟินแน่ฟิน
แน่แน่ฟิน
ไปฟินด้วยกันไปฟินด้วยกัน